สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเด้อพี่น้องวันพุธเนาะค่ะ วันพุธที่ยี่สิบแปดธันวาคมหกห้าก็มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดกับมีธุระเนาะค่ะแอดกับบ่ได้ลงให้พี่น้อง สะดวกเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมว่าเต็มที่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้กลับมา เอาแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของวันพุธที่ยี่สิบแปดธันวาคมเลยเนาะค่ะพี่น้องมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เราเด้อค่ะ ก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะวันที่ ยี่สิบแปดเนาะค่ะธันวาคมนี้เนาะค่ะจะเป็นตัวใดนั่นพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าพ่อแต้มเนาะค่ะ ให้แนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ มาตัวใดจะเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะพุธที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะ ยี่สิบแปด ค่ะธันวาคม หกห้า ยี่สิบแปดนะคะพี่น้องค่ะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแต้มนะคะ เลขหลักเนาะค่ะพี่น้องเลขหลักบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง เลขหลัก บนล่าง ค่ะเลขหลักบนล่าง เลขหลักบนล่างมี มีหกมีเจ็ดมีแปดนะคะหก เจ็ด แปดนะคะ แล้วที่สองสาม สี่ ห้าเนาะค่ะพี่น้องเป็นเลขหลักเลขเคียงเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีเนาะค่ะอยู่ในใจเนาะค่ะก็สามารถ มาจับวินเนาะค่ะหรือจับคู่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งเนาะค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะของพ่อแต้มวิ่งลูด วิ่งลูด ค่ะวิ่งลูดเนาะค่ะ สามกับห้าเนาะค่ะหรือว่าจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเนาะค่ะเลขวิ่งพ่อแต้มนี่อาจจะกอดคอกันมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับเลขวิ่งเนาะค่ะ จับคู่นะคะพ่อแต้มจับคู่ให้มี หลักแปดเนาะค่ะ มีแปดสาม แปดสี่ แปดสี่เด้อค่ะพี่น้องแปดห้า หลักเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง มีเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า มีหกสาม หกสี่ หกห้านะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะแนวทางของพ่อแต้มเด้อค่ะพี่น้องเห็นชัดบ่เนาะค่ะ ชัดไหมคะ ค่ะกับแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะพ่อแต้มก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วนะคะก็ขอขอบคุณพ่อแต้มหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันเนาะค่ะแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะวันพุธที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะธันวาคมมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะยี่สิบแปดธันวาคมหกห้าลาวพัฒนาพ่อแต้มเนาะค่ะบนล่างเลขลักเลขเคียงเนาะค่ะพี่น้องมีหกมีเจ็ดมีแปด สามสี่ห้าเนาะค่ะหรือพี่น้องมีตัวเด็ดตัวดีอยู่ในใจอยู่แล้วมักชอบเนาะค่ะพี่น้องก็เอามาจับคู่กับเลขหลักของพ่อแต้มได้เนาะค่ะพี่น้องวิ่งลูดสามกับห้าเนาะค่ะอาจจะกอดคอกันมาก็ได้เด้อค่ะพี่น้องสามกับห้านี่เนาะค่ะ อาจจะกอดคอกันมาเนาะค่ะ จับคู่ก็คือแปดสาม แปดสี่ แปดห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกสาม หกสี่ หกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้องค่ะมักกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องพ่อแต้มก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อมีโชคมีชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องว่าพ่อแต้มจะเน้นให้ตัวใดเนาะค่ะสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องมีแปดสามเนาะค่ะแปดสี่ แปดห้าเนาะค่ะพ่อแต้มก็จะเน้นให้ตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องตัวนี้ก็จะเป็นรองแปดสี่ แปดห้าเนาะค่ะเจ็ดสามเนาะค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้าก็จะเน้นที่เจ็ดสามเนาะค่ะเจ็ดสี่ เจ็ดห้าก็จะเป็นรองเนาะค่ะ หกสาม หกสี่ หกห้าเนาะค่ะหกสามก็จะเน้นเนาะค่ะหกสี่ หกห้าก็จะเป็นรองเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ค่ะก็เป็นแนวทางของพ่อแต้มเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าหนาวเข้ามาแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆอากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่อแต้มก็ให้แนวทางลาวพัฒนามาเนาะค่ะพี่น้องกับเพื่อพี่น้องมีโชคมีชัยก่อนปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะพอโชคพ่อแต้มก็ให้โชคมาแล้วเด้อค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบแปดธันวาคมเนาะค่ะพี่น้องขอลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะแนวทางของพ่อแต้มนี่ก็พลาดบ่ได้เพ้อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือว่าเลขวิ่งก็สิกอดคอกันมาเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าจะจับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าจะจับคู่ก็ พลาดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะกับแนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องพอแอดลงคลิปไปก็จะแจ้งเตือนเนาะค่ะว่าแอดลงคลิปเด็ดๆดีๆตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็สิได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะรักษาสุขภาพร่างกายดีๆเด้อค่ะอากาศก็เปลี่ยนแปลงเนาะค่ะพี่น้องหน้าหนาวก็เข้ามาแล้วก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี รวยๆเฮงๆปังๆก่อนปีใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ